แล้วใน 46 ประเทศนั้นนะครับ มีประเทศไหนบ้างที่สามารถขอวีซ่า on arrival หรือวีซ่าหน้าด่านได้หรือไม่ครับ
คือตามกฎหมายเลยก็ประมาณ 17+1 นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ ถือว่า Visa on Arrival เนี่ยก็ได้ เปิดใช้แล้ว แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ดี เพราะยังไงก็จะต้องนักท่องเที่ยว จะเดินทางมาโดยตรงยังไม่ได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ การติดต่อผ่านสถานทูตกงสุล เพื่อที่จะได้ COE ออนไลน์มาอยู่ดี เพราะว่าเงื่อนไขของการเข้าประเทศนั้นนอกจาก Visa on Arrival ปกติแล้วเนี่ยยังคงจะต้องมีเอกสารที่ระบุไว้ข้างต้นที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยก็ต้องรอ approve จากกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการอนุญาตให้คนเข้าประเทศอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเป็น Visa on Arrival ที่ยังมีเงื่อนไข แต่ว่าเงื่อนไขนั้นเนี่ยก็จะต้องคอยฟังประกาศต่อไปนะจะมีการประเมินตลอดจากทางศบคแล้วก็แจ้งให้ผู้ปฏิบัติทราบเพื่อปฏิบัติในทางทิศทางสอดคล้องกันทั้งประเทศนะครับ สำหรับข้อกังวลสำหรับคนไทยนะครับที่เดินทางไปยังต่างประเทศภายในเขต 46 ประเทศ แล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยไม่ครบ 21 วัน ต้องขอนำเรียนว่าสามารถเดินทางกลับได้นะครับ ไม่ต้องกักตัว แต่การเขาเรียกว่ามีเงื่อนไขนะครับ แต่คำว่า 21 วันนั้นให้ดูประเทศต้นทางเป็นหลัก ถ้าอยู่ในประเทศต้นทางสำหรับคนต่างชาติ ไม่ต่ำกว่า 21 วันนะครับ แต่ถ้าอยู่ออกนอก เขต 46 ประเทศ นะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ ในเขตต้นทางไม่ถึง 21 วัน จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการ กักตัวนะครับ ซึ่งตามเงื่อนไขแล้วไม่รวมคนไทยที่เดินทางจากประเทศไทยไปยังเขตต้นทาง 46 ประเทศครับ